สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์ ชาวเวียดนาม และชาวกัมพูชา หลังจากที่ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ไปได้ สามต่อศูนย์ เซต ในการแข่งขันรายการ ซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า เลกที่ หนึ่ง ที่ประเทศฟิลิปปินส์ ในเกมนี้เป็นการแข่งขันเกมที่สองของทีมชาติไทย ในการเจอกับเจ้าภาพอย่างฟิลิปปินส์ ซึ่งในเกมแรกพวกเขาเอาชนะเวียดนามไปได้ สามต่อศูนย์ เซต ซึ่งเกมนี้ทีมไทยยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม สามารถเอาชนะฟิลิปปินส์ไปอย่างสนุก สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบหก ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง และ ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ ทำให้ทีมชาติไทยมี หก แต้ม นำเป็นอันดับที่หนึ่งของตาราง ส่วนอีกคู่ทีมเวียดนามเอาชนะทีมกัมพูชาไปได้ สามต่อศูนย์ เซตเช่นเดียวกัน โดยในโปรแกรมนัดต่อไปของทีมไทยจะต้องเจอกับทีมเวียดนาม ในวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม เรามาฟังกันว่าชาวฟิลิปปินส์ ชาวเวียดนาม และชาวกัมพูชาจะมีความรู้สึกอย่างไรต่อเรื่องนี้ ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์คนแรก โดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ผู้เล่นหมายเลขห้าของทีมไทย กฤษดาตัวสูงมาก เวลาเขากระโดดบล็อก มันแทบจะหมดหวังในการโจมตีของทีมฟิลิปปินส์เราเลย มาต่อกันที่ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ทีมไทยเหนือกว่า โดยเฉพาะเกมป้องกันหน้าตาข่ายและภาคพื้น ซึ่งทีมฟิลิปปินส์แทบจะไม่มีวิธีการป้องกันที่ยอดเยี่ยมแบบนั้นให้เห็นเลยในเกมนี้ ดังนั้นการขาดการป้องกันที่ดีทำให้ทีมฟิลิปปินส์อ่อนแอกว่าทีมไทยในเกมนี้ ความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อความพ่ายแพ้ของพวกเขาในเกมนี้ว่า ในเกมเซตที่สามควรเป็นชัยชนะของฟิลิปปินส์แต่กลับให้ทีมไทยเอาชนะไปได้ มันเป็นความผิดพลาดของโค้ชที่ไม่สามารถแก้เกมได้เหมือนกับโค้ชทีมชาติไทย มาต่อกันที่ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ถึงแพ้ก็จงภูมิใจเอาไว้เถอะ เพราะอย่างน้อยทีมไทยก็เล่นกับฟิลิปปินส์อย่างจริงจัง เพราะฉันกลัวว่าพวกเขาจะเอาผู้เล่นสำรองลงเล่นกับฟิลิปปินส์ในเกมนี้ซะอีก ความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อความพ่ายแพ้ของทีมฟิลิปปินส์ในเกมนี้ว่า ในช่วงท้ายเกม ผู้เล่นของทีมฟิลิปปินส์จะมีอาการขาดความมั่นใจทุกครั้งอย่างเห็นได้ชัดเจน มันเป็นสิ่งที่จะต้องแก้ไข ซึ่งเกิดจากจิตวิทยาของโค้ชที่จะต้องทำมัน มาต่อกันที่ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ทีมไทยยังคงเป็นทีมไทย พวกเขาแข็งแกร่งมาก ไม่มีอะไรจะต้องเสียใจ จงเรียนรู้จากเกมนี้ และทำให้ทีมฟิลิปปินส์ของเรานั้นแข็งแกร่งขึ้นในเกมนัดต่อๆไป ความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงรูปแบบการเล่นของทีมชาติไทยในเกมนี้ว่า เกมรับของพวกเขานั้นแข็งแกร่งจริงๆ ทั้งการบล็อกของกฤษดาที่มีรูปร่างสูงใหญ่และการป้องกันในสนามที่เหนียวแน่น หวังว่าฟิลิปปินส์ของเราจะสามารถทำแบบทีมไทยได้ ความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ทีมไทยมีความมั่นใจมากกว่าทีมฟิลิปปินส์ในหลายๆจังหวะ ส่วนทีมฟิลิปปินส์กลับผิดพลาดในเรื่องที่ไม่ควรพลาด โดยเฉพาะในการเสิร์ฟ ซึ่งฉันรับไม่ได้เลย ความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่า ในเกมเซตที่สามเราควรจะจบมันได้สวยๆ แต่มันเกิดอะไรขึ้นที่ต้องเสียแต้มให้กับทีมชาติไทยแบบนั้น ฉันเจ็บใจจริงๆ กับผลการแข่งขันในวันนี้ มาต่อกันที่ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มากล่าวเปรียบเทียบระหว่างผู้เล่นทีมชาติไทยและผู้เล่นทีมชาติฟิลิปปินส์ในเกมนี้ว่า ในช่วงจังหวะสำคัญจะเห็นได้ว่าผู้เล่นของทีมไทยนั้นมีสมาธิมากกว่าผู้เล่นของฟิลิปปินส์ พวกเขามีสภาพจิตใจที่ดีกว่าเรา ต้องยอมรับในเรื่องนี้ ความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า ในวันนี้ลูกเสิร์ฟที่น่าจะเป็นความได้เปรียบของทีมฟิลิปปินส์กลับทำมันได้แย่ แต่ก็ต้องยอมรับว่าเกมรับของทีมไทยอยู่เหนือกว่าระดับอาเซียนอย่างแท้จริง และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของชาวฟิลิปปินส์ โดยเขาได้มากล่าวสั้นๆ ต่อความพ่ายแพ้ในเกมนี้ว่า แพ้ให้กับทีมไทยเป็นสิ่งที่ฉันยอมรับได้ แต่ฉันก็เสียดายที่ไม่สามารถเอาชนะพวกเขาได้เลยสักหนึ่งเซต โดยเฉพาะในเซตที่สาม ฉันเจ็บใจจริงๆ ต่อมาจะเป็นความคิดเห็นของชาวเวียดนาม โดยเรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนแรก เขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ทีมฟิลิปปินส์สามารถเอาชนะทีมเวียดนาม สามต่อศูนย์ เซต แต่มาในวันนี้ทีมฟิลิปปินส์แพ้ต่อทีมไทย สามต่อศูนย์ เซต เช่นเดียวกัน คงไม่ต้องทำนายนะว่าเกมในวันพรุ่งนี้ทีมเวียดนามเจอกับทีมไทยจะจบลงอย่างไร มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงทีมไทยในเกมนี้ว่า ดูเหมือนว่าทีมไทยจะเตรียมทีมมาเป็นอย่างดีเลย พวกเขากระหายที่จะคว้าแชมป์ หวังว่าเวียดนามจะรับมือกับพวกเขาได้ในวันพรุ่งนี้ ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า ในวันนี้ทีมเวียดนามสามารถเอาชนะกัมพูชาได้ ก็ถือว่าเป็นการเรียกความมั่นใจที่ดีก่อนเจอกับทีมไทยในวันพรุ่งนี้ หวังว่าเราจะทำให้ทีมไทยต้องลำบากในเกมนัดต่อไป ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อทีมชาติไทยตรงนี้ว่า ดูการเล่นของทีมไทยในวันนี้แล้ว พวกเขามีเกมรับที่ยอดเยี่ยมจริงๆ และนอกจากนี้ผู้เล่นของทีมไทยยังมีสภาพจิตใจที่สมบูรณ์อีกด้วย เวียดนามจะต้องเหนื่อยแน่ๆในเกมวันพรุ่งนี้ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นชาวเวียดนามคนสุดท้าย โดยเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่า ในวันพรุ่งนี้ฉันไม่ขออะไรมาก อย่าจบ สามต่อศูนย์ เซต แบบเดียวกับอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ในวันนี้ก็แล้วกัน มันคงจะทำให้ฉันได้ยิ้มได้บ้าง ต่อมาจะเป็นความคิดเห็นของชาวกัมพูชา หลังจากที่พวกเขามาอย่างมั่นใจในรายการนี้ แต่กลับประเดิมไปด้วยความพ่ายแพ้ต่อเวียดนาม สามต่อศูนย์ เซต โดยชาวกัมพูชาคนแรกได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า แพ้เวียดนามในวันนี้มันทำให้ฉันผิดหวังจริงๆ แต่ในเกมที่เหลือก็ขอให้กัมพูชาพบกับชัยชนะบ้างนะ มาต่อกันที่ชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่า ถึงจะแพ้ให้กับทีมเวียดนามในวันนี้ แต่ฉันก็เชื่อว่าเราสามารถเอาชนะทีมที่เหลืออยู่ได้ ไม่มีอะไรจะต้องเสียใจ เตรียมตัวให้พร้อมในเกมนัดต่อๆไป มาต่อกันที่ชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงทีมไทยในรายการนี้ว่า ทีมไทยเก็บชัยชนะถึงสองเกมติดต่อกัน ต้องยอมรับว่าพวกเขานั้นแข็งแกร่งจริงๆ แต่การเจอกับทีมกัมพูชา มันอาจจะทำให้พวกเขาต้องขาดความมั่นใจไปก็ได้ เพราะภาพที่พวกเขาแพ้ต่อทีมกัมพูชาในซีเกม มันจะกลับมา ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงผู้เล่นของทีมไทยในชุดนี้ว่า พวกบ้านหมายเลขสองมีผู้เล่นโอนสัญชาติอย่างเบอร์ห้า แต่กลับภาคภูมิใจในชัยชนะที่พวกเขาชนะมา มันตลกจริงๆ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของชาวกัมพูชา โดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า แพ้ใครก็ได้ในรายการนี้ แต่ขออย่างเดียวอย่าแพ้ให้กับทีมไทย ฉันเชื่อว่าผู้เล่นของเราจะมีพลังเพิ่มขึ้น ห้า เท่า เมื่อต้องเจอกับทีมไทย และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวฟิลิปปินส์ ชาวเวียดนาม และชาวกัมพูชา หลังจากที่ทีมชาติไทยเอาชนะทีมฟิลิปปินส์ไปได้ สามต่อศูนย์ เซต ในการแข่งขันรายการ ซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า เลกที่หนึ่ง ที่ประเทศฟิลิปปินส์ หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ
คุณที่คลิกเข้ามาไม่ว่าจะมาจากที่ไหน คุณคือกำลังใจให้เราทำต่อไปไม่เคยหยุดไกลทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกการแชร์ที่ให้เรารู้สึกยินดีที่ได้ K